หนูดีมาแล้วจ้า
เฮ้ยแย่แล้วน้องไนล์ไดโนเสาร์หลุดออกมาน้องไนล์เฮ้ย
เฮ้ย แย่แล้วมามีดูสิ
ใช่แล้ว
อุ้ยไดโนเสาร์แรปเตอร์ด้วยมามี
แรปเตอร์นี่มันโหดไหมพี่ไนล์
อุ้ยมันโหดนะมีดูดิ
เฮ้ย
ดูหน้าเว้ย อุ้ยมามีอุ้ยมามีระวังนะ
เฮ้ยน้องไนล์
อุ้ยปลาเผาปลาเผาเอาปลาเผาไปหน่อย
ปลาเผา
เดี๋ยวปลาเผาจะโดนไดโนเสาร์แรปเตอร์เอาไปกิน
อุ้ยพี่ไนล์ถ้าอย่างนั้นน่ะไม่ได้การแล้วเราต้องโทรเรียกตำรวจ
ตำรวจมาจับไดโนเสาร์นี่เหรอมี
ใช่แล้วเพราะว่าไดโนเสาร์ตัวนี้หลุดออกมาจากกรง
โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย ถ้าอย่างนั้นมามีรีบโทรบอกตำรวจเลย
ได้ ฮัลโหลคุณตำรวจค่ะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะคุณตำรวจ
ไดโนเสาร์
ใช่ไดโนเสาร์บุก
ไดโนเสาร์หลุด เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันพันธุ์อะไรนะแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวดูนะคะคุณตำรวจแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวนะน้องๆช่วยกันดูว่าพันธุ์อะไร พันธุ์อะไรเนี่ย ดูหน้ามันดูปากมันเหมือนจะเป็นมามีเหมือนจะเป็นแรปเตอร์หรือเปล่ามามี
เฮ้ยแรปเตอร์นี่กินเนื้อด้วยนะคะคุณตำรวจ
โอ้ใช่ใช่ดูสิ ใช่แน่ๆเลยมีแรปเตอร์แรปเตอร์
อุ้ยคุณตำรวจค่ะพันแรปเตอร์ค่ะไดโนเสาร์กินเนื้อด้วยนะคะอุ้ยคุณตำรวจต้องรีบมาเลยนะคะ
มีเบาๆเบาๆมี ไปทางนู้นทางนู้น
ไหน
นู่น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  เบาๆนะเดี๋ยวมันจะได้ยิน เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ยน่ากลัวมากเลยมี เมื่อไหร่ตำรวจจะมาเนี่ยมี
ใช่แล้วนานมากแล้วเนี่ยคุณตำรวจยังไม่มาเลยอะ
โอ้นั่นน่ะสิถ้าเกิดดูสิวุ้ยนาฬิกาก็ไม่ได้ใส่มา
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่คุณตำรวจมาแล้ว
คุณตำรวจไหวไหมเนี่ย
อุ้ยท่าทางจะไหวอยู่นะเพราะว่ามีแรงขี่สกูตเตอร์มาอยู่
แต่ว่าดูหน้าตาไม่ไหวแล้วนะเนี่ยคุณตำรวจไหวไหมครับ
โอ้
ว้าย
ยคุณตำรวจอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
คุณตำรวจ
ประคองคุณตำรวจไปเลยหมามี
ไปไหนอะ
ไปดูไดโนเสาร์สิ
เฮ้ย
มันอยู่ทางนู้น
มันอยู่ทางนู้นเหรอ
ไปคุณตำรวจไป
คุณตำรวจ
ตำรวจไม่ไหวแล้ว
คุณตำรวจอะไรเนี่ยคุณตำรวจ
เป็นไงหมามีเห็นไหมไดโนเสาร์แรปเตอร์เมื่อกี้มันอยู่แถวนี้นะหมามี
เฮ้ยป๊าป๊านั่นไง นั่นไม่ไดโนเสาร์คอยาวหรือเปล่าป๊าป๊า
เฮ้ยหมามี มันไม่ใช่แรปเตอร์แล้วเมื่อกี้เราเจอแรปเตอร์ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้นะหมามีดูสิ มันตัวเบ้อเริ่มเลยอะ
นั่นน่ะสิป๊าป๊า
เอาไงดีคุณตำรวจ คุณตำรวจท่าทางไม่ไหวแล้วอะเอาไงดีถ้างั้นเราไปดูตัวอื่นก่อนไหมมี
เออมีตัวไหนอีกอ่ะมีตัวไหนอีกอ่ะพี่นาย
โอ้ ทางนู้นทางนู้น ทางนู้นอาจจะมีอีก
อ่ะป๊าพี่ไนล์
ไปมีไปทางนู้นโอ้ โห ตัวเบ้อเริ่มเลยอะ ไป โอ้โหน้องๆดูสิ ไดโนเสาร์คอยาวกำลังกินใบไม้ตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวป้าอาร์ตจะพาทุกคน เดินลอดท้องไดโนเสาร์ไปแล้วกันนะ เฮ้ยเบาๆนะเฮ้ยอุ้ยโอ้โห ตัวใหญ่จริงๆเลย เฮ้ย ไปดีกว่าไปดีกว่า โอ้โหไดโนเสาร์คอยาวตัวเบ้อเริ่มเลยมี
ใช่แล้วป๊าป๊าอุ้ยคุณตำรวจทำอะไรสักอย่างสิอ๋อเฮ้ยป๊าป๊า
อีกแล้วเหรอมี
นั่นน่ะสิ
โอ้โห
เฮ้ ย
อันนี้มันตัวอะไรเนี่ยมามี
มันทีเล็กไงป๊าป๊า
อุ้ยทีเล็กจริงด้วยมี อุ้ย
เฮ้ย
ตัวนี้ต้องมีตัวยาวหยุดตัวนี้ต้องมีเทียหยุดตัวนี้ต้องมีเจ้าบูหยุด
ทำไงดี
คุณตำรวจบอกว่าช่วงนี้ก็มีคอยาวหลุดช่วงนี้ก็มีทีเล็กหลุด
ทีเล็กก็หลุด
และก็ช่วงนี้ก็มีเจ้าบูหลุด
เจ้าบูก็หลุดเหรอ
ใช่
โห แสดงว่ามันต้องมีอีกหลายตัว
เฮ้ย ยังไงดีอะ
ไปดูทางนู้นดีกว่ามี
อยู่ไหนอะ
ค่อยๆเดินไป เดินไปตามเนี่ยตามทางเลยมี
นี่หรอ
เออระวังโดนหางมันนะมี เร็วๆเร็วๆค่อยๆเบาๆเบาๆอุ้ยมีมันหันหน้ามาแล้วมีรีบไปเร็ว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยน่ากลัวมากเลย
คุณตำรวจเร็วๆคุณตำรวจอุ้ยสรุปคุณตำรวจนี่ช่วยเราหรือเปล่าเนี่ยป๊าป๊า
ทำไมมันน่ากลัวอย่างเงี้ย
โอ๊ย ป๊าป๊า
อะไรอีกอะมี
โอ๊ย ข้างหน้านะมันตัวอะไรเนี่ย
โอ้โห มามี
เฮ้ย
สเตโกซอรัส
เฮ้ย
ตัวเบ้อเริ่มเลย
นั่นน่ะสิทำยังไงดีอะคุณตำรวจเฮ้ยมันน่ากลัวมากอุ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจใจเย็นๆนะ
เฮ้ยคุณตำรวจ คุณตำรวจอย่าเพิ่งเข้าไป
อุ้ยป๊านี่แสดงว่ามันอยู่ในดินแดนไดโนเสาร์นะเนี่ยไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลย
เฮ้ยอุ้ย มันหันหน้ามาทางนี้แล้วมี
เฮ้ย
อุ้ยแต่ว่าป๊าป๊าก็เพิ่งเคยเห็นตัวจริงครั้งแรกนะเนี่ย
เอาคุณตำรวจจะไปไหนเนี่ยคุณตำรวจ
คุณตำรวจกลัวแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพาน้องๆเข้าไปดูก่อน ดูซิอุ้ย ท่าทางมันคง ไม่กินเราใช่ไหมน้องๆ ดูสิดูหน้ามันสิ เฮ้ย น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่ามันคงเป็นไดโนเสาร์กินพืชเนาะ ดูหน้ามันแล้วว่ามันไม่น่าจะเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อหรอก อุ้ย หลังเขาสวยมากเลยดูสิกระดูกตรงหลังเขาอะ เหมือนครีบปลาเลยน้องๆดูหางเขาเฮ้ยจะอุ๊บอุ๊บโอ้โห โห สวยเหมือนกันนะเนี่ย มี เอาไงดีอะ
มาถามคุณตำรวจก่อนสิป๊าป๊า
เดี๋ยวขอไปหน่อยขอไปหน่อยขอไปหน่อยอึ๊บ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 โอ้โหโอ้โห เอาไงดีคุณตำรวจ
คุณตำรวจเอายังไงอุ้ยคุณตำรวจ
อุ้ยตำรวจหลับแล้ว
เดี๋ยวคุณ ตำรวจคุณตำรวจ
เอ้ย
อุ้ยสงสัยคุณตำรวจทำงานหนักแล้วเอายังไงดีคุณตำรวจ
เอายังไงดีไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยคุณตำรวจ
ช่วยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได
ช่วยไม่ได้ถ้าอย่างนั้นน่ะ
้
เรากลับกันก่อนไหมมี
กลับเหรอ
ทำไง
กลับเลยคุณตำรวจ
กลับก่อนแล้วกันเนาะงั้นวันหน้าเราค่อยมาจับดีไหมค่อยมาจับไดโนเสาร์เข้ากรงกันแล้วกัน
โอ้ โอ้ย
งั้นวันนี้ปล่อยไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้แหละ
ไปถ้างั้นเรารีบวิ่งหนีดีกว่าเฮ้ย
ไปมีไป น้องๆอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องหนูดีทีวีให้ด้วยนะไปก่อนแล้ว
ไปแล้วนะบ๊ายบายคุณตำรวจบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย